นะผมผมผมไม่ผมไม่เอาชื่อใครสังเกตดูนะ จะมีทุกหน่วยงานใช่ไหมมีทุกหน่วยงาน นี่ก็ผมไม่เห็นนะวันนี้ผมไม่เห็นคนนี้ก็ไม่เห็นอีกนะห้องฟัน ห้องฟัน ผมผมสังเกตไม่เห็น
ทันตกรรม
พรจิตมุนแก่น
เอามาเห็นยังไง
มาอยู่เหรอ
คือเฮ่ดังเดี๋ยวนี้พออยู่
เฮ้ยโอ้อุตส่าห์ว่าไม่ไม่มาแล้วยังมาอีกอยู่
โอ้ยใจเย็นใจเย็นคุณน้องใจเย็น ใจเย็นใจเย็นมามามา
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
ไปว่าเป็นลูกตกเฮียน
เห็นเห็นบอกว่าน้องบอกว่าจะไม่มาแล้วนะเนี่ย แต่สุดท้ายมาอยู่เนาะก็ยินดีด้วยนะ เอาไปเลี้ยงลูกสองคนนะ ผัวอีกหนึ่งคนไอ้ผัวหนึ่งคนใช่ไหมโอเค พอได้ค่านมลูกก็ไป โอเคยินดีด้วย ครับ ก็ขอบคุณนะครับเรียนกันน้อย ก็เจอกันวันที่ 14 ตุลาที่เมืองพลนะครับ มีแจกอีกครับเมืองพลวันที่ 14
พี่โตไม่มีรางวัลปลอบใจเลยเหรอ
หมดแล้วผอให้ทองเมื่อกี้ไม่รู้เท่าไหร่ห้าสิบตังค์จะไปแจกก็สงสารผออุตส่าห์ให้มันจะไปแจกคนอื่นอีกเอาเก็บไปไปก่อนดีกว่า
พี่โตจกอีกสักอันได้ไหม
เอาอะไรดีอะ
ร้อยบาทก็ได้
เอาให้ห้าร้อยบาทอะไรกันนะ
นะ
เอาให้ห้าร้อยบาทอีกสองรางวัลเอา
เอ๊
แต่พอที่อยู่ในงานนี่แหละเอาดูในงานนี่แหละ
บ่ได้กินหลายก็กินหน่อยละเฮา
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนมีเงินไปดูก่อน
เออป้าดเหลือหลายขนาดเลย
มีอยู่มีอยู่